สาธุเด้อถ้าฝันเป็นจริง ก็ขอให้ลูกหลานมีบุญ ให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภถูกเลขนำแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศในเด้อจ้ะเด้อ เมื่อคืนนี้แม่พิมพ์ฝันแล้วเด้อจ้ะฝันตอนตื่นขึ้นมามาเบิ่งนาฬิกาตี 5:30จ้ะ ฝันแล้วจ้ะ ขอเพิ่นแต่ยามมื้อแลง บ่ว่าเจ้าของสิฝันก็ฝันอีหลีจ้ะ ไหว้พระไหว้หยังเรียบร้อยแล้วก็เลยเว้าว่า ลูกปึกลูกหนาเด้อคันจั่งใดกะ ลูกเขียนไว้นี่มันหลายตัวแม่พิมพ์วางสิเนาะ ให้มาบอกดังๆตรงๆให้ลูกโตเดียวโลดลูกบ่มีเงินมีงบหลายลูกหลาน ปึกหนาหลายแม่พิมพ์วางสิละบอกโตเดียวโลดให้เห็นให้ฮู้ให้แจ้งโลด สิได้ซื้อแม่พิมพ์วางสิสิบ่ได้ตรงเมิดหลาย เด้อจ้ะ จั่งใดล่ะว่าฝันดีๆจ้ะ FC ฝันอีหลีจ้ะ ฝันว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเขาเจ้าซากันมาตึมๆ คนหนุ่มคนสาวคนวัยทำงานนี่ล่ะจ้ะ ซากันมาเลขออกแล้วออกแล้วแม่พิมพ์ก็เหลียวไปเบิ่งนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นคือจั่งที่เฮาเบิ่งในอันเพิ่นถ่ายทอดสดนั่นล่ะจ้ะ เลขออกแล้วเด้อว่าซั่นโตใดโตใดถูกบ่ถูกบ่แล้วก็ฮ้องนำเขาเจ้า ซุ่มดีใจก็ดีใจ ซุ่มรุ่นวัยทำงาน อายุ20กว่า35อิหยังสิหลายจ้ะผู้ชายผู้หญิงโอ้ยข้อยถือข้อยถือข้อยสิไปคืนเงินแล้วว่าซั่น โตใดโตใดก็เลยเหลียวไปเบิ่งมองไปเบิ่งเนาะคือจั่งโลเลขมันไหลไปนี่ล่ะจ้ะ เห็นแต่04นี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นหน้าหรือเป็นหลังแม่พิมพ์ว่านั่นน่ะเขาเจ้าละบ่ปาก มันอยู่ทางหน้าหรือทางหลังว่าซั่น เขาเจ้าละบ่ปากก็เลยเบิ่งคักๆแต่ว่าอันหกตัวนั่นเป็นปิดบ่เห็นแหมบ่เห็นจ้ะ แต่ก็เลยว่าเลขหลังนี่ละว่าซั่นเขาเจ้าว่าซากัน04นี่ละ ก็เลยไปแนมเบิ่งนำเขาเจ้าว่าเป็น404จั่งใดนี่ล่ะว่าซั่น ปาดข้อยถูกอยู่ข้อยถูกอยู่ว่าซั่น ฝันตอนแจ้งเด้อจ้ะนี่ก็เว้าสู่กันฟังฟ้าวลงให้ FC เบิ่งแม่พิมพ์ก็จะไป ธุระมื้อนี้จังว่า นี่เด้อจ้ะ ก็ลองซื้อเบิ่ง เพราะว่าฝันก็คือฝันเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าได้ไปเสริมดวง เสริมหยังมาเรียบร้อยวันที่ 14 นั่นล่ะจ้ะ วัดหลวงปู่เจริญเนาะ แม่พิมพ์ก็ไปกับพ่ออุทิศ พาไปทำบุญ ไปเสริมดวงเสริมวาสนา อยากบารมี อยากดึงเอฟซีทุกคนให้มีโชคมีลาภนำกันจ้ะ ก็ไปเฮ็ดนำบ้านนำวัดนำหยัง ทำบุญทำหยัง อยากให้ได้ทุกคนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ นี่ล่ะจ้ะ ซื้อเบิ่งไว้จักเล็กจักน้อย ค่ะแม่พิมพ์ฝันเป็นจริง ก็พยายามขอ มื้อวานก็ไปขอหลวงปู่ใหญ่อยู่บ้านอีกแล้ว ไปทำความสะอาดกับแม่น้องปุ๋ย สาธุให้อันถูกเลขเมิดบ้านเมิดเมืองเด้อ ให้เมิดช่องทุกคนดังๆ ยกช่องแม่พิมพ์ว่าจั่งซี้ล่ะ กับแม่น้องปุ๋ย ให้ถืกเมิดเนาะหมอ ว่าซั่น มื้อคืนก็นอนบ่หลับ ฮุดๆ ฮัดๆ ฮ้อนฮน จักเป็นจั่งใด จนว่า ก็เลยเว้าดังๆ จ้ะ ไหว้พระเว้าดังๆ เลย มื้อคืนนี้ ว่าอันมีตัวใดออกอีหลีก็บอกลูกบอกหลานเด้อ แม่พิมพ์ว่าให้เห็น แจ้งเห็นอีหลี ตัวสินำโชคนำลาภก็ได้ ลูกหลานบ่มีงบหลาย อยากซื้อตัวเดียวให้แม่นๆ โลด แม่พิมพ์ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลย จั่งใดล่ะว่ามาฝันอีหลีจ้ะ ฝันตื่นขึ้นมา ประมาณตี 5 กว่านี่ล่ะ ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเว้า คิดออกว่าเจ้าของฝันเห็นอีหลี เลขออกแล้วว่าซั่น แนมเห็นตัวเลขนำเพิ่นเลยเด้อจ้ะ 04 นี่ แต่ว่าทางหน้านี่ว่าเป็น 404 แม่พิมพ์ว่า เขาเจ้าว่า ถืก ถืก ข้อยถืก มีแต่ผู้ดีใจจ้ะ มีแต่ผู้ดีใจที่พากันไปขึ้นเงินขึ้นหยัง วัยทำงานเฮานี่ละ ประมาณ 35 25 40 นี่ละ แม่พิมพ์ว่า สิแม่นเอฟซีแม่พิมพ์บ่ จั่งว่านี่ล่ะ มีแต่ผู้ดีใจ มีแต่ผู้สิไปขึ้นเงินว่าซั่น ฟ้าวไปจัดเด้อ เอฟซีเด้อ แม่พิมพ์กะ มื้อนี้ก็จะไปทำธุระ จั่งว่าฟ้าวลง ว่าสิบ่ลงแล้วล่ะ บัดห่าเป็นจั่งบุญเนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้งวดที่แล้วซื้อกัน พ่ออุทิศก็ฝันดีจ้ะ แต่ว่างวดนี้ว่าไปเสริมดวงเสริมหยัง บ่แม่นเพิ่นสิให้ออกอีหลีบ่ แม่พิมพ์ก็ฝันว่าดวงแก้วลอยมาปะทะตัวแม่พิมพ์ เป็นคือพระอาทิตย์ เป็นคือแสงนวลเย็น มื้อวันที่ 14 แม่พิมพ์ไปเสริมดวงมานั่นล่ะ แล้วมาฝันตอนกลางคืน วันที่ 14 เนาะจ้ะเนาะ มาแต่ทางวัดหลวงปู่เจริญที่แม่พิมพ์ไปทำบุญนั่นล่ะจ้ะ วัดโนนสว่าง ที่แม่พิมพ์เป็นลูกศิษย์เพิ่นนี่ล่ะจ้ะ หลวงปู่ก็ได้ท้วงว่า โอ้ย ผัวเมียกูนี่เป็นตามีความสุขเนาะ หลวงปู่ว่านะ หลวงปู่ก็ได้ท้วงได้ทักมาอยู่จ้ะ ตกกลางคืนจั่งใดล่ะฝันว่าวาบมาใส่ มาแต่ทางพุ้นล่ะ แม่พิมพ์ก็นบเอาคักๆ นี่แหล้วเนาะ แสงเจิดจรัส งามเป็นดวงคือดวงพระอาทิตย์ คือดวงเป็นแสง แต่ว่าบ่ฮ้อนเด้จ้ะ เป็นแสงเย็นวาบมาใส่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ก็นบเอา ปะทะร่างจั่งซี้นะ นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมื้อคืนก็เลยฝันดีจั่งซี้ล่ะจ้ะ ซื้อเด้อจ้ะ เอฟซีเด้อ ผู้ละเล็กน้อย หาแม่พิมพ์ฝันเป็นจริง แต่ว่าขอคักขอแน่ แต่ว่าข้างบนนั่น ก็เหลียวเบิ่งมันมีเลขล่างเลขอิหยังจั่งซี้เนาะ เลขบนเลขล่างนำ เบิ่งนำลอตเตอรี่นั่น แต่ว่าแม่พิมพ์ก็มัก 86 คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าแนมเบิ่งคือจั่งแม่น คือจั่งบ่แม่น คือจั่งใดนี่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้แน่ชัดแล้วเด้อจ้ะ เห็นเต็มตาเลย โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ ฟ้าวเว้าให้เอฟซีฟัง ฟ้าวลงจ้ะ สิได้ซื้อไว้ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ